สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การพัฒนาแผนการบริหารการเปลี่ยนแปลง ที่สามารถสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและก็มีความสำคัญอย่างมาก ในองค์กรนะครับ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ เดี๋ยวขอสรุปดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง วิเคราะห์สถานการณ์นะครับทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ ว่าความต้องการขององค์กร จุดเริ่มต้นความสำคัญการพัฒนาแผนการบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะครับ สอง กำหนดเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ นะครับ กำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการเปลี่ยนแปลงและก็ ดำเนินการต่อไปนะครับ สาม สร้างแผนการบริหาร นะครับที่เน้น การจัดการทรัพยากร การแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ในระหว่างการเปลี่ยนแปลง นะครับ สี่ สนับสนุน นะครับ การสร้างสนับสนุน และการสื่อสารที่เหมาะสม นะครับเพื่อให้บุคลากรเข้าใจสื่อสารให้เหมาะสม นะครับ และร่วมมือในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ห้า จัดการ ความต้านทาน การจัดการความต้านทานที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับการสร้างแผนที่เหมาะสมในการเรียนรู้ ที่ปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับ หก การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง นะครับ สร้างบรรยากาศที่สนับสนุน กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผ่านวัฒนธรรมองค์กร นะครับที่เอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ เจ็ด นะครับการวัดและการประเมินผล การกำหนดตัวชี้วัด การตรวจสอบผลการดำเนินการ เพื่อความก้าวหน้าและปรับปรุงแผนการต่อไป นะครับ แปด สร้างทีมงาน และการทำงานร่วมกัน นะครับการสร้างทีมงานที่มีความสามารถในการนำเสนอและดำเนินแผนการเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เก้า การพัฒนาทักษะ และความรู้นะครับการส่งเสริมการพัฒนาทักษะและความรู้ของบุคลากรเพื่อให้สามารถ มีทักษะมีความรู้นะครับ สามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสมนะครับ สิบ ยังต้องติดตาม ปรับปรุง นะแผนการบริหาร นะครับให้เป็นไปตามสถานการณ์ความต้องการขององค์กรนะครับ สำหรับการ พัฒนาแผนการบริหารที่เหมาะสมนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ในองค์กร นะครับก็ถ้านำสิ่งเหล่านี้ไปใช้นะครับองค์กรก็จะเกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลและก็มีความมั่นคงในองค์กรนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ